สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแบ่งปันประสบการณ์ของคนเป็นโรคกระเพาะต่อเนื่องมา ห้าถึงหก ปีนะคะว่าแล้วทำยังไงถึงหายโดยไม่ต้องพึ่งยาเนาะ คือเมื่อก่อนเนี่ยปาทำงานค่อนข้างที่จะยุ่งมากแล้วก็ทำงานไม่ ไม่เป็นเวลาค่ะ คือหยุด ไม่มีเวลากินข้าวอะเนาะ ก็คือกินได้บางช่วง และสุดท้ายก็เป็นโรคกระเพาะ เสร็จปุ๊บก็ไปหาหมอโรคกระเพาะเนี่ยเป็นถึงขั้นไหน เป็นถึงขั้นที่ว่าเรานอนเนี่ยตื่นเช้ามาเราเราเวียนหัวเลย เราเวียนหัวแล้วก็รู้สึกคลื่นไส้ จนสุดท้ายเนี่ยก็คือจะต้องก่อนนอนเนี่ยจะต้องเอาอาหารขนมคุกกี้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยวางไว้ตรงหัวนอน เพื่อตื่นมาจะต้องกินก่อน กินให้มันมีอะไรในท้องเสร็จแล้วมันถึงจะลุกขึ้นได้ ไม่งั้นมันจะมึนหัวและคลื่นไส้มาก เอ่อ สุดท้ายเนี่ยก็เลยไปหาหมอ พอไปหาหมอ หมอก็ให้ยาพวกยาต่างๆเกี่ยวกับโรคกระเพาะมา เราก็กินไปสักระยะหนึ่ง แต่มันรู้สึกว่ามันไม่ได้ดีขึ้น ก็เลยหยุดหยุดเอง พอหยุดเองแต่ว่าในขณะนั้นน่ะเราก็ดูแลตัวเองนะ โดยการที่ว่าก็กินข้าวตรงเวลาแล้ว เพราะเรารู้สึกว่ามันมันผิดปกติ แล้วก็ต้องกินข้าวตรงเวลา แล้วก็ดูแลตัวเองมากขึ้น จนสุดท้ายเนี่ยเวลามันผ่านไปประมาณสัก สี่ห้า ปีเนี่ยมันไม่มันไม่ดีขึ้นอะมันเป็นการว่ามัน มันเหมือนเป็น มันลำบากอะเราก็ไม่ชอบอาการที่เราจะต้องมา เอ่อมึนหัวคลื่นไส้ปวดท้องแสบท้องอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายก็คือมีคนแนะนำมาให้กินเกลือดำกับมะนาว อันนี้ก็เลยจะมาแบ่งปันเผื่อใครที่เป็นโรคกระเพาะต่อเนื่องมาแล้วไม่รู้จะรักษายังไงนะคะ พอดีว่าปารักษาด้วยตัวเองแล้วมันหาย ก็คือวิธีกินก็คือจริงๆเขาบอกว่าให้กินเกลือดำหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนโต๊ะกับมะนาวสี่ลูก แต่ปาน่ะ กินหนึ่งช้อนโต๊ะกับมะนาวหนึ่งลูก กินตอนท้องว่างก็คือตื่นมาเนี่ยยังไม่ได้กินอะไรเลยนะ คือกินตอนท้องว่างแล้วก็ผสมแล้วก็ดกเลย เออ แต่ก็ตามน้ำนิดนึงให้มันแบบล้างคอไม่ให้แสบคอ แล้วก็กินตอนเย็น ก็คือเช้าเย็นอย่างเงี้ย อ่ามาเป็นเวลาหนึ่งเดือน พอเป็นเวลาหนึ่งเดือนเราก็เริ่มรู้สึกมันดีขึ้น อาการต่างๆของโรคกระเพาะมันเริ่มมันเริ่มทุเลาลงอะค่ะ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นกินครั้งละมื้อ ก็เลยเปลี่ยนมากินตอนตอนเช้าอย่างเดียว ตอนเย็นไม่กินแล้ว พอกินไปเข้าเดือนที่สองเนี่ย อันนี้รู้สึกได้เลยว่าอาการ อาการโรคกระเพาะหายไป อ่าพออาการโรคกระเพาะหายไปเราก็หยุด พอเราหยุดจริงๆเขาบอกให้กินต่อเนื่องได้เลยนะ เพราะมันไม่ได้มีผลอะไร เกลือดำจริงๆคือแร่ธาตุอะไรสารอาหารมันมีเยอะมาก ก็ปะปะไม่สามารถจะบอกข้อมูลตรงนี้ได้อะนะคะ ก็คือใครที่สนใจก็คือไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตค่อนข้างเยอะ มีคนลงไว้เยอะเหมือนกัน เกี่ยวกับเรื่องเกลือดำหรือเกลือฮิมาลัยเนี่ยค่ะ เสร็จปุ๊บคราวนี้ปาก็หยุดพอหยุดเรารู้สึกว่าอาการบางครั้งอาการของโรคกระเพาะมันกลับมา เราก็กลับมากินอีกพอกลับมากินอีกแต่ว่ารู้แล้วว่า ตอนกินตอนท้องว่างอ่ะแต่พอเรากลับมากินรอบสองเนี่ยเรากินตอนที่ท้องเราไม่ว่างแล้ว คือเหมือนเรากินอะไรไปบ้างแล้วไม่ได้ถึงขนาดตื่นมาแล้วกินเลยแต่อาจจะกินทั้งช่วงช่วงกลางวันเรากินข้าวแล้วเราไปปกติแล้วแล้วตอนเย็นเราก็มา มากินกินอ่าเกลือดำกับมะนาวก็เรารู้สึกเออมันก็ดีมันก็ดีดีกว่าตอนที่เรากินท้องตอนท้องว่างนะเพราะตอนกินท้องว่างมันค่อนข้างจะแสบท้องนิดนึง แต่พอกินไปสักพักมันก็จะชินนะคะ ก็ สรุปตอนนี้เข้าปีที่สองและที่ปาไม่ต้องกินยาโรคกระเพาะ แล้วก็หยุดกินเกลือดำกับมะนาว แต่ว่ายังดูแลตัวเองเหมือนเดิมโดยการกินข้าวตรงเวลานะคะ อาการโรคกระเพาะเรารู้สึกว่ามันดีขึ้นแต่อันนี้ต้องต้องบอกก่อนไม่รู้ว่าผลมันมาจากผลต่อเนื่องหรือเปล่าคือตอนนี้เวลาปาดื่มน้ำอ่ะไม่ได้จะเป็นเฉพาะเวลากินดื่มน้ำนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำอะไรแล้วแต่จะเลอหนักมากคือดื่มน้ำเข้าไปแล้วก็จะเลอก็ไปไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลบอกว่ามีอาการแบบนี้แต่คุณหมอก็ ไม่ได้ให้คำแนะนำที่ที่ถูกต้องหรือชัดเจนเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้ไปรักษาต่อ แล้วก็แต่ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ แต่มันมันก็จะดีขึ้นคืออาการแสบท้องหรือมึนหัวอะไรพวกนี้มันมันไม่มันไม่มีแล้วแต่มันจะมีอาการที่เข้ามาแทนคือยังมีอาการดื่มน้ำและมีการเลอ โดยไปเองปาคิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับโรคกระเพาะแต่ปาไม่สามารถตัดสรุปได้ชัดเจนเพราะว่าไม่ใช่หมอเนาะพอดีไปที่ไปหาหมอแล้วแล้วข้อสรุปมันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แต่เบื้องต้นเนี่ยวันนี้ก็คือที่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ก็คืออยากจะแชร์ประสบการณ์สำหรับคนที่เป็นโรคกระเพาะที่มีความรู้สึกว่าเออมันทรมานมันแสบท้องอยากให้ลองทานเกลือดำดูนะคะเกลือดำกับมะนาว หรือถ้าเกิดปาให้ข้อมูลไม่ชัดเจนอ่ะก็ลองหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดูเพราะมีคนใช้วิธีนี้หลายคนและปาก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ ทานและได้ผลและอยากจะแบ่งปันค่ะเพราะว่ารู้สึกว่า เออเรารู้สึกดีอะเวลามันไม่มีโรคกระเพาะแล้วอะ ลองดูนะคะ